สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเมย์ รัชนกงัดไม้เด็ดจัดหนักเกรียนคีย์บอร์ดหลังเหยียดหยามวิจารณ์งานศพแม่ซึ่งก่อนหน้านี้เมย์ รัชนกโดนเกรียนคีย์บอร์ดวิพากษ์วิจารณ์หลังโพสต์ภาพงานศพของคุณแม่คำพันธ์ซึ่งเมย์ รัชนกนั้นได้โพสต์ภาพพวงหรีดทั้งหมดและระบุข้อความว่าขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกพวงหรีดที่ส่งมาให้เพื่อแสดงความเสียใจกับเมย์รวมถึงครอบครัวมากๆเลยนะคะเมย์ภูมิใจและโชคดีมากเลยถึงแม้ในวันนี้การสูญเสียคนที่เรารักไปก็จริงแต่ก็ยังมีคนที่เข้ามาร่วมงานและส่งข้อความมาให้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายรวมถึงแฟนๆกีฬาในประเทศและทั่วโลกการได้เป็นรัชนกในวันนี้ทำให้เมย์ได้ภูมิใจที่อย่างน้อยทำอะไรให้คุณแม่มีความสุขในช่วงวาระสุดท้ายที่อาจจะเร็วเกินไปสำหรับเมย์ค่ะมีพบก็ต้องมีจากทว่างานนี้ก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเขามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์เมย์ รัชนกอย่างแรงจึงทำให้เธอนั้นตอบกลับทันทีว่าลองให้พ่อแม่คุณตายบ้างไหมคะและนี่ลงเพื่อขอบคุณผู้ใหญ่เพื่อนพี่น้องและคนที่รักเมย์จริงๆก็ไม่ได้ติดตามเมย์อยู่แล้วแต่ทำไมเอาแอคเขามาด่าปลอมตัวอยู่ล่ะคะใจเย็นๆสิคะถ้าแม่ฟื้นกลับมาได้คงอยากจะเจอคุณคนแรกเนอะและล่าสุดต้องบอกเลยว่าเมย์ รัชนกงัดไม้เด็ดจัดหนักเตรียมฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดเหยียดหยามวิจารณ์งานศพแม่โดยงานนี้เมย์ รัชนกก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับชาวเน็ตรายดังกล่าวอีกครั้งว่าถ้าจะติเรื่องการแข่งขันจะไม่ว่าเลยสักนิดแต่เรื่องบุพการีไม่มีทางยอมได้นะคะเตรียมเงินไว้นะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ